สวัสดีเพื่อนๆทุกคน มื้อนี้ก็เข้ามาอยู่แปลงผักนี่กำลังสิมาเฮ็ดผักเฮ็ดหยังอยู่ในแปลงผักนี่แหละ สับหุ่นผักนำแน่ปลูกผักอันนี้ กะหล่ำดอกนี่ซุมนี้กะหล่ำดอก ก้นหลุมหมักปุ๋ยหมักหยังใส่ไว้มันหุ่นขึ้นแน่แล้วสิสับหุ่นมัน
แล้วไอ้
แล้วไปทางนั้นก็มันแปลงผักสลัด นั่นสักผักสลัดก็มีหลายหลายสีหลายอย่างอยู่ดอกนั่น กำลังใหญ่รุ่นใหญ่รุ่นน้อย รุ่นน้อยก็กำลังสิปลูก เบี้ยมันก็มีบ่กำลังขึ้นอยู่เบี้ยมัน นี่มาเบิ่งรุ่นใหญ่มัน เนี่ยรุ่นใหญ่ผักสลัด ปลูกไว้นี่ ก็รุ่น มีหลายรุ่นหมู่นั้นก็อิหยังนี่ แก้วญี่ปุ่นบ่ตัวนี้
อันนี้แก้วญี่ปุ่น
แก้วญี่ปุ่นใบสิงาม ใบมันสิใหญ่ ใบใหญ่นี่ นี่บ่ทันใหญ่เต็มที่ได้นี่ มันบ่ทันใหญ่เต็มที่ดอก ช่วงหน้าฝนมันหันมันบ่ได้เลย นี่มันขาดฝนแล้วมันเริ่มงามแล้ว ช่วงหน้าฝนปลูกบ่ได้ดอก หน้าแล้งนี่ขาดฝนแล้วเริ่มสิได้แล้ว แม่นหมดแล้วนี่ มีผักในห้างในกระถางในอันนี้แปลง เตรียมแปลงไว้ก็มี หมู่นี่เอิ้นหยัง เอิ้นจีนคอด จีนหยังบ่นี่ จีนคอด นี่ก็เป็นจีนคอด อิหยังวิลเล่ มือสีม่วงก็มี นั่น เป็นแก้วญี่ปุ่น เป็นหยังนี่ แม่นล่ะนี่ ใบใหญ่ๆ มันเหงา มันสิใหญ่สิงาม ตัวนี้จีนคอดบ่ มันต้นสิตั้ง
ต้นตั้ง
ต้นมันตั้ง แต่มันสิเหงาใหญ่อยู่ หน้านี่ วังหน้าฝนเนี่ยมันสิเหี่ยว มันสิเป็นต้นขึ้น คานเขี้ย มันถืกฝนมันล้ม มันก็คานเขี้ยมันบ่งาม แล้วก็ซุมนี่มันแปลงที่เตรียมไว้ นี่แปลงที่เตรียมไว้ ใส่ปุ๋ยหมักปุ๋ยหยังไว้แล้วล่ะ ปุ๋ยคอก ปุ๋ยขี้งัวขี้ควาย หมักไว้
หมักไว้โดนบ่
เป็นอาทิตย์เลยล่ะนี่ เป็นอาทิตย์ 2 อาทิตย์แล้ว เบี้ยมันสิใหญ่ เบี้ยเพาะไว้ เพาะเบี้ยไว้ก็เตรียมแปลงไว้ แต่ว่ามันหมด ตัดออกหมดเดี๋ยวเฮาก็กลนแปลงเตรียมไว้เลย
ตากดินไว้เลยแม่นบ่
ฆ่าเชื้อฆ่าหยังไว้ เพราะว่าเฮาหมักไว้ใส่ปุ๋ยไว้ มันก็สิดินกับปุ๋ยมันสิเข้ากัน เฮาก็ย่งไว้เรื่อย สองสามเทื่อพู้นแหล้วจะได้ปลูก อันนี้ก็ย่งสองเทื่อสามเทื่อแล้วนี่ ให้ดินมันร่วน หมักไว้ ย่งไว้ ใส่ปุ๋ยไว้
ดินมันสวยเนาะ
ดินมันมีแต่ปุ๋ยเด้
มีแต่ขี้หมู ขี้งัว ขี้ควายใส่ไว้เรื่อย
ๆ หมดรุ่นใดก็สับแล้วก็เอาปุ๋ยมาใส่สุเทื่อสุเทื่อเนาะ บ่ได้ใส่อันนี้หยัง ใส่สุเทื่อสุเทื่อเลย นี่มันหมดตัดออกหมดแล้วก็เฮาก็กลนแปลงกลนแปลงกับปุ๋ยมาใส่ มาใส่หมักไว้เฮาก็ย่งย่ง ไว้เรื่อยๆนี่กระถางนี่ยังมันก็ยังว่างหลายอยู่ดอกคุณ นี่กระถาง ปลูกเตรียมหมดแล้วไปไฟก็พูนพูนพูนแม่นหมดแล้วพูน
อ้อมเลย
กำลังขึ้น นั่นหมูอันนี้ กระลำดอกกับมีหยังกับหมูสีอันนั้น เขาเอื้อนนี่หยัง
กะหล่ำไอ้สีดอกสีเขียวๆอ่ะนะ
เออ
อ๋อ
สองอย่าง
ผักกาดขาวนำบ่
ผักกาดขาวเพาะอยู่พุ่นพุ่น
อืม
ผักกาด
กำลังเพาะ
ขาวผักกาดหัวนั่น ผักกาดหัว หัวเงาใหญ่ๆพี่กายกับปลูกเงาใหญ่
ถ้าหนาวๆมันสิได้เนาะ
กิโล2 กิโลพุ่นละเงาหนึ่ง พี่กายปลูกตั้งผักกาดเขียวใหญ่เขียวปีปีนี่บ่ได้ปลูกดอก
พื้นที่ปลูกมันน้อย
ขาว กับผักสลัดผักหยังหมู่นี่ล่ะนี่สีม่วงนั่น
ผักสลัดปลูกทั้งปีเลยเนาะ
ปลูกตลอดปี
มันก็สิช่วง
สิบ่ได้ใบได้เต็มที่ดอกแต่มันได้อยู่แต่มันได้บ่เงาบ่งาม เงาบ่ใหญ่ แต่ช่วงขาดฝนเราเริ่มไปละพุ่นละฮอดช่วงหน้าฝนพุ่นละ มันสิเฮ็ดได้ผักมันสิงาม เพราะว่าเฮาหดมันบ่คือฝนตกใส่ ฝนตกใส่นี่ใบมันหักนี่ใบมันหักฝนตกมื้อนั้นตกแห้งนั่น
ใบหักลงขี้ดิน
ใส่ใบมัน ฝนตกผม2-3มื้อนี่ตกอย่างแห้งอีกเดือนนึงเห็นว่าดินมันเจ็บแล้วนี่
ต้องพรวนใหม่อีก
ฝนว่าแต่สิหมดก็บ่หมดมันก็ตกมาเรื่อยอยู่ ก็ปลูกไปเรื่อยอยู่ดอกคุณ ปลูกใหม่ ยังเพาะใส่หนานใส่แปลงใส่ถาดมันอยู่นั่น4-5 ถาดนั่น
ทั้งพุ่นสั่นเพาะ
เดี๋ยวมาลงแปลงหมู่นี่แหละนี่แปลงที่เตรียมดินไว้ เตรียมไว้เรื่อยแต่ว่าหมู่นี่หมดก็สิ เตรียมดินอีก ปลูกต้นนั้นลงนี่แล้ว บางก็ตัดหมู่นี่ออกหมดก็เพาะใหม่อีก เพาะไปเรื่อยเพาะเราก็เอามาลงแปลงต่อไปเรื่อยๆแปลงได้ว่างก็ลงไปเรื่อย มันว่าได้ว่างโดนดอกแปลงว่างก็แค่อาทิตย์2 อาทิตย์นั่นแหละ
ว่างเป็นหมักเนาะตากดินกับหมัก
หมักดินไว้กับเพาะเบี้ยมัน เบี้ยมันสิใหญ่ก็พอดีเฮาหมักดินไว้พอดีอาทิตย์กว่า2 อาทิตย์นี่แหละเบี้ยมัน ก็พอปลูกแล้ว2 อาทิตย์ก็พอปลูกแล้ว
อืม
เริ่มงาม ช่วงนี้ ช่วงขาดฝนอากาศเย็นก็เริ่มงามไปละ มันบ่คือหน้าฝน หน้าฝนเฮ็ดยาก เนี่ยผัก โหระพา ยังนั่งรักก็มีใบสะเพราก็มีอ้อมน้ำมันนี่น้ำมีแต่แนวกินหมดเหรอในนี่เขตนี่
พื้นที่เท่าใดนี่ตรงนี้
พื้นที่มันบ่หลายมันได้ดอกงานกลัวๆนี่แหละ
ประมาณงานก็กลัว เฮ็ดตะได้ตลอดปีเนาะ
เฮ็ดตลอดปี
เอาน้ำจากไสมาใส่ล่ะ
จากหนองนี่แหละน้ำหนอง
น้ำในหนอง
นี่น้ำหนองนี่
หนองในพุ่น
น้ำหนองนี่ใกล้ๆนี่แหละ
สูบใส่ถังไว้
ตั้งได้โว้ไว้พุ่นละพุ่นตั้งได้โว้ไว้เฮียนพุ่น ต่อสายท่อเข้ามา เอาสายนี่เด้ ถังหมู่นี่ ถังเก็บน้ำหมู่นี่ เต็มอยู่นี่ อ้อมอยู่นี่ ถังก็เป็นสิบๆ หน่วยพุ้นล่ะพุ้น ตั้งอยู่ทางหลังพุ้นก็มีพุ้น อ้อมอยู่ มีแต่ถังเนี่ย ถังน้ำ ตั้งไว้
หด ไว้ตักหด
ขาดดอก ตั้งไว้หดบ่ขาด แต่ก็ช่วงหน้านี่ขาดฝนบ่นี่ นี่แปลงหนึ่งนี่บ่น้อยนะนี่
หลาย เพราะว่ากอมันใหญ่เนาะ
พันกว่าได้นี่ แปลงหนึ่งแปลงละพันกว่าได้นี่
นี่ รายได้ดี
แปลงนั่นนี่ 1,500 นั่นน่ะ แปลงเดียวน่ะ เนี่ย
เออ
แปลงหนึ่งนี่พันกว่า บ่หลุด 1,300 1,400 แปลงหนึ่ง แปลงหนึ่ง
เพราะว่ามันเหง้ามันใหญ่เนาะ สองสามเหง้าก็
สองสาม
เป็นกิโล
เพราะว่านี่ช่วงหน้านี่มันสิเฮ็ดได้งาม
เฮากินผักเฮานี่แหละปลอดภัยที่สุด บ่ต้องไปกินผักจากจีนแล้วเนาะ
นี่แหละ
ผักเฮานี่แหละปลอดภัย
เฮ็ดเองกินเอง บ่ได้ยากดอก
เหลือก็ให้ ขายให้
ขายให้
หมู่ให้พวก คนเคยกิน
ผู้เคยกินเพิ่นสั่งประจำล่ะนี่ คนเคยกินเพิ่นสั่งประจำ บ่ได้เอาไปขายในตลาดดอก
เด็กน้อยก็มักกินได้เนาะ
นี่อันนี้ผู้เขามาสวน ผู้เพิ่นเขามาสวนมาเห็นก็ซื้อไป บ่ได้ยากดอก ปลูกอยู่นี่ บ่ได้ขายตลาดยาก
แล้วเดี๋ยวเฮาสิเจอกันคลิปต่อไปเนาะ คลิปนี้ขอบคุณหลายๆ จากคุณตา
บ๊ายบาย ขอบคุณหลายๆ เด้อที่ติดตาม คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดี